สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับแล้วก็กราบสวัสดีเพื่อนสมาชิกช่องนายช่างจนทุกคนด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจนก็จะมาพูดถึงนะครับวิธีย้ายข้อมูลจากเครื่องไป Memory Card ในมือถือรุ่นใหม่ๆนะครับมือถือรุ่นใหม่นะครับอาจจะต้องมีการ กดเข้าไปลึกกว่านั้นนะครับถ้ามือถือรุ่นเก่าๆเรากดมันก็จะขึ้นมาเลยนะครับแต่ถ้ามือถือรุ่นใหม่ๆนี้กดมาแล้วบางฟังก์ชันหรือบางแฟ้มงานจะไม่ขึ้นมานะครับทำยังไงนะครับแก้ไขยังไงวันนี้นายช่างจนมีคำตอบมาให้เพื่อนๆนะครับอันดับแรกนะครับเพื่อนๆลองหยิบมือถือของเพื่อนๆขึ้นมานะครับพอเราอยากจะย้ายข้อมูลเราก็ต้องมากดไปที่ไฟล์ส่วนตัวใช่ไหมครับอ่าเราก็อยากจะย้ายข้อมูล กดเข้าไปที่ไฟล์ส่วนตัวนะครับเราอยากจะย้ายข้อมูลภายในเครื่องนะครับไปไว้ที่ Memory Card นะครับเพื่อที่จะแบ่งเบาภาระเครื่องไม่ให้เครื่องหนักไม่ให้เครื่องหน่วงนะครับไม่ให้เครื่องค้างอืดช้ารวนนั่นเองนะครับเราก็กดเข้าไปที่ ที่เก็บข้อมูลภายในนะครับพอกดมาที่เก็บข้อมูลภายในเสร็จปุ๊บอ้าว ทำไมแฟ้มมันมีแค่นี้นะครับเราอยากจะย้ายแฟ้ม นะครับเราอยากจะย้ายแฟ้มอื่นนะครับมันทำไมมันไม่มีเหมือนมือถือรุ่นเก่าๆเลยนะครับง่ายนิดเดียวนะครับเพื่อนๆมองไปที่คำว่าตรงนี้นะครับสำคัญเห็นไหมครับ คำว่าสำคัญนะครับ กดไปที่คำว่าสำคัญเห็นไหมครับ มันจะขึ้นนะครับติ๊กถูกที่คำว่าสำคัญนี้เห็นไหมครับ แสดงว่านะครับเราได้ เปิดให้มันแสดงเฉพาะโฟลเดอร์ที่สำคัญสำคัญเท่านั้นนะครับแต่เราไม่ได้เปิดโฟลเดอร์ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆลองกดทั้งหมดดูเห็นไหมครับ โฟลเดอร์ทั้งหมดจะมาทันทีนะครับอาจจะเป็นโฟลเดอร์เกมนะครับหรือแอปอัดหน้าจอนะครับหรืออาจจะเป็นแอปอื่นๆนะครับมันจะขึ้นมาให้หมดนะครับแล้วเราก็มาย้ายแฟ้ม พวกนี้ได้นะครับเอามาย้ายรูปภาพย้าย ไฟล์ต่างๆที่เราดาวน์โหลดมาได้นะครับ เดี๋ยวนายจนจะลองย้ายให้ดูนะครับวิธีย้ายนะครับวันนี้นายจนจะลองดูวิธีย้ายนะครับ ย้ายเดี๋ยวเราจะย้ายนี่เลย Picture จะย้ายรูปนี้นะครับรูปนี้ อ่า เรากดไปเลยกดค้างไว้นะครับ แล้วจะมีคำว่าย้ายข้างล่างเห็นไหมครับ กดย้ายนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเรากดค้างไว้แบบนี้จะมีย้ายและคัดลอกนะครับ ย้ายและคัดลอกนะครับ ย้ายหมายถึงนี่ตัวเครื่องนะครับ นี่คือ Memory Card อ่า ถ้าย้ายนะครับคำว่าย้ายตรงนี้นะครับ จะย้ายจากตัวเครื่องไปไว้ที่ Memory Card นะครับ แต่ถ้าเราใช้คำว่าคัดลอกนะครับ จะ คัดลอกไปไว้ที่ Memory Card นะครับ แสดงว่าการคัดลอกนั้น รูปรูปนี้จะอยู่ทั้งในตัวเครื่องและ Memory Card นะครับคำว่าคัดลอกคือคัดลอกไปนะครับ ไม่ได้ย้ายไป ถ้าย้ายไปจะมีอยู่แค่ Memory Card แล้วตัวเครื่องจะไม่มีนะครับ เพื่อนๆลองดูนะครับ ว่าเราอยากจะย้ายหรือเราอยากจะ คัดลอกนะครับ การย้ายก็ดีนะครับ ย้ายไปแล้วทำให้เครื่อง มีพื้นที่เพิ่มขึ้น นะครับ แต่การคัดลอกก็ดีอีกแบบหนึ่งนะครับ เมื่อ เมื่อ Memory Card มีความเสียหาย หรือถ้าเราไม่มั่นใจใน Memory Card ของเรา นะครับ ให้เพื่อนๆคัดลอกก็ได้นะครับ เมื่อ Memory Card พัง ข้อมูลเราก็ยังเหลืออยู่ในตัวเครื่องนั่นเองนะครับ ถ้าเป็นไฟล์เล็กๆนะครับ อาจจะคัดลอกก็ได้นะครับ อาจจะย้ายก็ได้เพื่อนๆลอง นะครับ ลองดูว่ามือถือของเรา หรือ Memory Card ของเรามั่นใจได้มากแค่ไหนนั่นเองนะครับ อยากจะย้ายนะครับ เราก็กดคำว่าย้าย เสร็จปุ๊บ พอกดคำว่าย้ายเสร็จปุ๊บ ให้เพื่อนๆกด back กลับไปนะครับ กด back กลับไปนะครับ เพราะว่ามันมันขึ้นคำว่า ย้ายแล้วนะครับ ให้กด back กลับไปแล้วไปหาแฟ้มนะครับ ที่เราอยากจะย้ายนะครับ เราก็มากดที่ SD card นะครับ กดที่ SD card เลย เสร็จปุ๊บ เราอยากจะย้ายไปไว้ในแฟ้มไหนนะครับ สมมุติอยากจะย้ายมาไว้ในแฟ้มนี้คออ่า ไอ้จนจะย้ายมาไว้ในแฟ้มคอกดไปที่คอเห็นไหมครับ เสร็จปุ๊บให้กดคำว่าย้ายมาที่นี่ เห็นไหมครับ กดไปเลยย้ายมาที่นี่ เห็นไหมครับ มาแล้ว แค่นี้นะครับ ก็จะย้ายจากตัวเครื่อง มาที่ Memory Card เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ เห็นไหมครับ มาเรียบร้อยนะครับ แค่นี้นะครับ การย้ายข้อมูล นั่นเองนะครับ ถ้ามือถือรุ่นใหม่ๆ อาจจะเปิดแบบนี้นะครับ ต้องไปเปิดตรงที่สำคัญให้มันเป็นคำว่า ทั้งหมดนะครับ นี่ เห็นไหมครับ เปลี่ยนสำคัญเป็นทั้งหมดนะครับ แฟ้มต่างๆก็จะมาให้ทั้งหมดนะครับ ถ้าเอาแค่สำคัญมันก็จะมาแค่ไม่กี่แฟ้มนะครับอ่า ก็ลองนะครับ เอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องนายช่างจนด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ